โห พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะ สวัสดียามเย็นนะคะ หลังจากที่ภารกิจต่างๆผ่านไปนะคะ ในช่วงกลางวันนะคะ ตกเย็นมาเนาะมีภารกิจ ที่เราต้องทำ <sighs> ไปค่ะ ไปลุยกัน ไปลุยกัน เจียวจ้าวเจียวจ้าวกัน ฮะ
ไปลุยอะไรตรงไหน
ห้องน้ำดิ ไม่ไปบ่ มาทำไม ไฟใครไฟมันไง
คิดก่อน
คิดว่า
จะไปหาแปรงอะไรมาขัด
เอาอันนั้นเขาใช้อันนั้นไง มะนาวก็ใช้มะนาวกับเขานั่นแหละ
ใส่ถุงมือก่อนเด้อใส่ถุงมือก่อน
ใช่ ไป สวเชียวเช้ากันนะคะ
ไม่ FC บอกก่อนห้ามทำโดยที่ไม่ใส่ถุงมือ
ยังไง
เอาทำไปแล้ว
สวัสดีค่ะ
มา เอามาให้หน่อยจะคู่หนึ่งสิ
อ่า ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าซี่กกอกนะคะ
เอ็นทางอก
อันนี้ก็จะเอา
ต้องไหนละเอ็น
ไหน
เล็ดออกก่อนนะคะก่อน
อันนี้ห้องนี้
เอาใส่ถุงมือแล้ว
โอ้โห เป็นยังไง
ไว้
ห้องเด็กห้องเด็กนี่หนักสุดนะ
สด
จะบอกให้
เนี่ย ถ้ามัวนั่งแกะเม็ดมะนาวมาสองทุ่มก็ได้ขัด
อืม เอา เอาแต่แต่ถนัดไม่ได้ว่ากัน ถนัดใครถนัดมันแล้วห้องนี้ล่ะ
ห้องนี้บอก
ห้องนี้เป็นยังไง ห้องนี้ก็แกะเม็ดมะนาวอยู่
เออส่องแบบนี้สว่างอยู่ สว่างสว่าง
จากอะไรจะอืมเอา
แกไม่แกไม่มะนาวออกสิ
อืมเอา
อืม
เอาตามสะดวก
เอาตามสะดวก
ห้องใครคือห้องใครห้องย่าชิ
ลองดูสูตรนี้ FC แนะนำมา
ไหน ลองดูสูตรนี้ใน FC แนะนำมา แกะเม็ดมะนาวเอาคัด
ขัด
อืม นั่นละคัดไป
ต้องไปหาสูตร
นั่น
ขาวไหม
ทำไมไม่เอาขนเหล็ก
เอียมกริบ
เอียงไหมนี่
ช่าง ช่างบอกอยู่ไหนเอาขนเหล็กมาขัด
เอียงกิ๊ก สุดยอด
อันนี้ลองดูเฉยๆลองดูเฉยๆว่า
หนาวสันบ่คำแล้วยังใส่เสื้อแขนยาวอยู่
เออ ถอดเสื้อก่อนไหมถอดเสื้อก่อน
ถอดเสื้อขัดยะ ถอดเสื้อขัด
อย่าชินั่นแหละ ถอดเสื้อก่อน
จอดทำไม
ส่งเสื้อก็พอดีแหละ
ทำงาน
อะไรล่ะนี่
ย่าชิอยู่ไหนอ่ะ ไม่เห็นเลย
มาเซให้ห้องใครห้องมันเด้
ก่อนจะทำงานนะคะ
จองนะคะ
นะ
ห้องที่สี่เอ็นแฟมิลี่นะคะ
ใครใคร
ห้องสอง
เขานับแต่
ห้อง
เขา
หนึ่ง
อ๋อนับจาก
นับหนึ่งไปไม่ใช่
สอง
นี้ไปเหรอโอ้
นับตรงโน้นมา
เขานับจากนี้ไป
ย
โอ้โหตายแล้
นับย้อนหลังอ่ะ
ว
ห้องที่หนึ่งนะคะ ปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ
เออ
อุ้ยขัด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  ห้องที่สองแอนแฟมิลี่
เอาถ่ายหน้าหน่อย
เอาแล้วห้องที่สามล่ะ ห้องที่สามมีไม่มีใครจองบอก
น้องป้าแตน
ป้าแตนป้าแตน
อ๋อห้องป้า
อืม
ป้ายังไม่มาอุ้ยเรามาดูวิธีขัดก่อนนะ เราต้องเรียนกับอาจารย์นะ
อ๋อ
อาจารย์เสือนะคะ ได้ความรู้จาก
โอ้โหน่ากินมากเลยตอนนี้หอ
FC
เรา
มมาก
อุ้ย
ก็
เลย
หอมมากเลยนะเสือ
ผัดไปมะนาวมากเลยตัวนี้
แบบที่แบบมองเห็นมาก
กลิ่นหอมน่ากินมาก
อ๋อ
ไม่
เลย
คือเราเราใช้มะนาวเลยบอกขัดนะ
มองเห็นบ้างนะทุกคน นี่เราก็จะขัดไปอย่างนี้
เราไม่ต้องใช้แปรงแข็งๆบอก
แล้วเราก็จะเอาเม็ดมันออก เราก็จะใส่ในถุงมันนะเม็ดนะ
เพื่อนส่งเสียงหน่อย นี่นี่นี่นะคะ FC แบบนี้นะคะนี่ต้องเรียนรู้กับผู้รู้นะ
ทุกคน เราก็ใส่ถุงมือด้วยนะ
นี่ FC บอกมา
เออ FC ก็บอกมา
แล้ว
ต้อง
แม่ดา
เดี๋ยวกู
ทำตามที่
ก็ทำ
จะเตรียมถุงมือนี้ไว้เวลาล้าง
FC บอกมาขอบคุณ FC ด้วย
อืมทำตาม
ห้องน้ำ
FC บอกว่านี่นะ
FC บอก
FC แม่ดามันไม่สะอาดนะพอมันแห้งมันก็จะขาวก็ขาวจริงๆเลยขาวปานผ้าแป้งเลยโบ๊ะใส่เลย
อืม อืม แมน
เออ มาดูห้องดาด้าสิเอ้ายังไม่ได้ขัดสะอาดแล้วนะคะ FC
เราลงมะนาวแล้วยังลงมะนาวแล้วยังล่ะ
เอาก็ลงไว้แล้วไงหมักหมักหมักไว้เลย
ไม่มะนาวไง
อ๋อยัง
ไม่ดาด้าเขาราดมาเยอะประมาณสามกะละมังน่ะ
เอ้ยถ้วยเดียวจ้
โอ้ ย
เอาบอ
า
เฮ้ยออกจริงๆอ่ะ
มา
จริงบอดา
ลงมือ
นี่ออกจริงๆ
ด้า
ฮะ
อ่ะทุกคน
ออกเกลี้ยงเลยเหรอดาด้า
คือมันมีปูนอยู่ตรงเนี้ย
อุ้ยมันขาวจั๊วะเลยนะเนี่ย
เนี่ยมีก้อนปูนอยู่ตรงเนี้ย มันออกเลย
นี่นี่ FC นี่เราใช้สองมือเลยนะ
โอ้ยไม่อยากจะเชื่อเลยปุ๊
ต้องใส่ถุงมือด้วยนะ
เนี่ย
ปุ๊ไม่อยากจะเชื่อเลยปุ๊
มันออก
โอ้ดาด้า
มันออก
ฮะ
เก่งจังเลยนึกได้ยังไงต้องถูทีละสองใช่ไหม
อ้าว ก็มีสองมือก็ใช้สองมือเลย
โอ้ทำไมดาด้าเก่งจังเลย
นี่ไง
ยอด
ต้องช่วยกันทำมาหากินสองมือสองขาแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อื
โอ
อุ้
้
ม
ย
ยเด็กอนุบาล
เราเราใช้มือเดียวนะนี่ เราใช้มือเดียว
เออเราจะกินอย่างนี้
เราใช้สองมือเหมือนเธอไม่ได้เลยเนี่ย
อย่างนี้แมน
อย่าใช้มือเดียวเลย มันเสียเวลาสองมือไปเลยนี่
เออ ไอเดียดาด้าดีมากเลย
ไม่ แค่เราแบกตูดกับแบกเอ้นี่เราก็หนักพอแล้ว
ดาด้าเก่งมากเลย
แอนก็แอนก็ใช้อะไรนะ ใช้ความสามารถพิเศษเอาตูดถูไปด้วยไง
ดาด้าดาด้าตอนนี้ไขมันฉันตันอยู่
โอ้
ฉัน ฉันแบกได้แค่ อันเดียวอะ
อุ้ยมันออกจริงๆด้วยนะ FC ดูสิ
ตอนนี้ตอนนี้ฉันนั่งไปปุ๊บไขมันฉันตันไว้เลย
เออ
มันก็เลยนั่งยากนิดนึงนะ
ไม่เป็นไร FC ถ้าเรานั่งปวดหลังปวดเอว
ไขมันเออ
นี่เราใช้ทีละสามเลย
เห็นว่าให้ขึ้นหน้าขึ้นในไปเตะอยู่เนาะ
FC ดาด้าล่ะเขาไม่มีไขมัน FC
เอ๊ะ รู้สึกว่าดาด้าจะเริ่มไปไกลแล้วตอนนี้ ใช้ทีละสามเลยเหรอ
เออใช้ทีละสาม
ใช้ยังไงอะดาด้า
เราก็ไขมันเราก็ตันอยู่เนี่ย
นี่ไงเห็นไหม
มันติดพุงอยู่บอกแล้วอย่ากินเยอะอย่ากินเยอะ
มันไม่เหนื่อยนะเห็นไหมมันไม่เหนื่อยเลยนะเสือ
จริงเหรอทีละสามเหรอ
เออเนี่ยถ้าเราใช้ทีละสามมันไม่เหนื่อยเลยนะเนี่ย
โอ้ย คิดถึงลุงเนาะเห็นดาด้าพูดแบบนี้เนี่ย
เราหมักไว้ก่อนเราหมักไว้ก่อนนะตอนเนี้ย
รู้ทุกอย่างใช่
ฮะ
แต่ว่าเม็ดมันออกเยอะมาก
ไหมพี่เสือ
เออ
นะเสือ
แม่ดาแกรู้ทุกอย่างไง
ถ้าถ้าลุงอยู่ตรงนี้ลุงจะบอกว่ารู้ทุกอย่างเลย
เออ ดาด้านี่รู้ทุกอย่าง
เอ
เออ
อ แก้วแก้วแก้วโอ้
อย่าไหมอย่าไหม
ตั้งโถเลย เออ อย่างนั้นแหละ
อ๋
เดี๋ยวโซลาร์เซล มาเลย
ใครเอาโซลาร์เซลล์มา
เอาโคมโซลาร์เซลล์มา
โอ้เม็ดมันเยอะเลยนะเสือ ไม่เป็นไรน้องล้างลงไปแล้วมันก็ บ้านในบ้าน
ฮะ
เอามานี่เอามา
ก็ระวังก็ดีนะดาด้ากลัวมันอุดตันไง
ฮะ เออแต่ว่า
เดี๋ยวไหนปุ๊ถุงมืออยู่ไหนปุ๊
ถ้าปิดได้ในระหว่างที่เราขัดก็ดี
เจอพ่อก็พยายามเก็บอยู่นะ
ปุ๊
ดู
ถุงมืออยู่ไหน
ตรงมือกับกองกับตรงมะนาวนี่ไง
นี่ไงถุงมือเนี่ยเนี่ยอยู่พี่อยู่พี่
อ้าว
เออพ่อก็ไม่ได้ถุงมือ
โซลาร์เซลล์มาอันเดียวเลย
อ้าวก็มันมีตั้งอยู่อันเดียวก็ถือมาอันเดียวแล้ว
นั่นเดี๋ยวถุงมืออยู่หัน
โอ้ยเนาะ
ไหน
อ่าในก้นนี่มันนี่โดนก้นไม่ได้เอาหรือเปล่า โอ้แสบมือ
อ๋อไม่ได้ใส่ถุงมือ
โอ้
ไม่
เหรอ
ยเนาะพี่น้อง
ได้ใส่ถุงมือเลยแสบมือเลย
งานบอกให้ใส่ถุงมือ
เดี๋ยวล้างมือก่อนฮะ
อ้าว มันมีเบกกิ้งโซดา มันมีน้ำส้ม
เราให้ใส่ถุงมือ
เอาดูดิ
สายชูนะจ๊ะ
เลย
ใส่ถุงมือด้วย
ขาวแล้ว
ฮะมืดมืดๆก็ใส่ได้อาจจะมืดเลยบ่
เออ ไม่ก็อย่างนี้แหละสนุกดีป้า
ก็เหมือนจะ ใครมียาพาราไหมไม่ค่อยลืมมันเลยเนี่ย
อืม เหรอ
ยาพาราบอ
พลา
เออ
ยาพาราอยู่ในรถกระบะมี
บอก
โอเคโอเคเดี๋ยวมา
อยู่
โอ้ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันนวลมาก
เป็นไข้ มันออกไหม
มันออกคราบอยู่
มันออกคราบอยู่
มันออกคราบอยู่นะ แต่ไอ้ที่มันลึกๆเนี่ยยังเลย
มันเบิดแล้วเว้ย หมดหรอปะ เออหมดแล้วยังเบิดอ่ะ ถุงมือถุงมือหมด
เอาสิบสิบ
อ้าวเมื่อกี้มันมีกี่คู่
มัน
ห้า
ล่ะปุ๊
สิบคู่ไม่ใช่เหรอ
ฮะเดี๋ยวมาเขากับครูหนึง
สิบคู่อ่ะ
คนบ่ได้แม่นพอสิบคน
เออ เออ
เดี๋ยวเธอก็เอาคู่หนึ่ง
มีแค่สามคู่หกคนเอง
อ๋อรู้แล้วมันเขียนว่าสิบชิ้นปุ๊
ป้ามาก็เป็นเจ็ด
อ้าว
สิบชิ้นก็ห้าคน
ถ้าป้าอยู่
เออ มันไม่ได้เขียนว่าสิบคู่
พ่อก็ใส่ไปเมื่อกี้นี่ก็ห้าเลย
เออ ป้าไม่ต้องทำหรอกป้า
ห้า ห้าแล้วมันหนัก
รู้แล้วมันเขียนว่าสิบชิ้นไม่ใช่สิบสิบคู่
เอาไปแล้วให้เมื่อคืนก็ตากฝนอย่างเดียวเขาเป็นไข้
อืม
ส้มหูส้มตาแล้วก็
ป้าไม่สบายแล้ว
ก็ดูอาการเขาแล้ว
อืม ไม่สบายแล้วป้ายืนดูพอแล้วไม่ต้องทำ
ค้นหายาในกระถางไม่มีสักอันเลยมันไปทางไหนหมดวะเนี่ย
ป้าให้กำลังใจก่อนนะ
ซื้อไว้
เออป้ายืนให้กำลังใจก็พอ
อยู่มันมันอยู่ในรถกระบะ
เออเดี๋ยวเขาไปเอา
เราต้องเอาเม็ดออกก่อนนะ FC เพราะเม็ดมันเยอะ
นะ
เป็นไงออกไหม
มะนาว
เราใส่มือดิ
สรุปแล้วมันออกหรือไม่ออกเนี่ย
มันออกข้าวมันออกอยู่มันลื่น
ออกอยู่ มันออกอยู่มันหาบ่เห็นหู
แต่ว่าไอ้ที่อย่างเงี้ยเนี่ย
มันหนาไป
เขาบอกว่าใช้แปรงได้ เพราะว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่กระเบื้องแบบนั้น
อุ้ยมะนาวกัดมือเลย อ๋อ
ไอ้ไอ้ใช้ลวดทองได้
อ๋อ
ช่างบอก เออ
เหรอ
ใช่
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
แล้วก็ว่ากันไป
มันไม่ใช่แบบไอ้กระเบื้องแผ่นเรียบ
อ๋อแผ่นเรียบไม่ได้
ไม่ได้ ก็เลยก็เลยบอกโอเค เดี๋ยวจะลองดู
ใช้แปรงเหรอลองดูสิ
แป้งทองอ่ะ ทองเหลือง
เลยว่าเดี๋ยวลองดู
ก็ลองดูก็ได้ โอ้ฮ้อนหูฮ้อนหูสันฮ้อนหูแล้ว
ลองดูแผ่นเดียวก่อน
ฮ้อนหูแล้ว เออแปรงสีดำที่ค่อยขัดเมื่อวานนี้แบบที่เหลือ
อืม
ขัดดีอยู่ มันลื่นแล้วมันบานแล้วมันก็ มันบานแล้วมันก็ขัดไม่ได้แล้ว
ถ้ามันถลอกก็ไม่คุ้มนะได้แปลง
เขาบอกว่ามันคนละแผ่นกันเสือช่างเขาพูดในเช้า
ก็เห็นก้อนหินแล
เออเขาบอกว่ามัน้เป็นแผ่นนั้นนะ
ว
อ่าเห็นก้อนหินแล้ว
มันจะ มันจะนี้โอ้สวยมากเลย
ตรงร่องยาแนวต้องไปขับมา
หอมมะนาวมาก
หรือเราก็จะได้ไม่เหม็นไง
อันนี้แม่ต้องเอาออก
ห้องน้ำคือหอมมะนาว
เราไม่เหม็นน้ำยาไง
เอออันนี้แม่ต้องเอาออกนะ FC
เดี๋ยวส่องไฟให้
อื้อหือ
ทุกคน ทุกคนไลฟ์สดโอ้มีไฟของเพื่อนบ้านมีไฟ
ไปเข้าห้องน้ำเห็นมัน
มี มี
อ่า
มีไฟไลฟ์สดส่วนตัว
ตั้งอยู่ มกมก
ห้องห้อง
มีไฟไหลสดส่วนตัว
YouTube มีไฟไลฟ์สดส่วนตัวตอนนี้
อย่าลืมกดไลค์ให้อันนี้ออกไหม
ให้ด้วยนะคะ อืม
อ่า
ออกบ่
พูดภาษาอังกฤษเหรอ
คุณภาษาอังกฤษอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะคุณภาษาอังกฤษ
อ๋อเขาใส่สาย เขาใส่สายน้ำได้ใช่ไหมเนี่ย
เอ้ามันก็มีห้องไฟห้องมัน
มีทุกห้องก็ใส่สายฉีดได้นะ
ใช่ค่ะ มีสายน้ำอยู่
อ๋ออ๋ออ๋อ
ของใครของมัน
โอ้ยุงกัดยุงกัด
นี่ไงเห็นแล้ว
กัดเขายืนอยู่ก็ยุ่งกับกัดข่อย
นี่ไง
ออกหมดแล้วเปิดน้ำมันก็ออกหมด
แรมละ
เนี่ยอ๋อนี่คือหัวฉีดด้วยนะทุกคนเนี่ย เอามือขัดหัวฉีดไปด้วย
แต่น้ำมันมันขับบทบทแค่เลย
นี่ไง
เดี๋ยวเราค่อยขัดก็ได้ อันนี้เราเน้นพื้นก่อน
ของใครของมันเลย
เห็นพื้นก็เห็นลายอย่างนี้ก็โอเคแล้วนะนี่
สโลแกนมี
อืม
โป๊ะสโลแกนหนึ่งเดียวในโลกไม่มีใครเหมือน
เรามีห้องเรามีน้ำแล้ว
ไม่มีใครเหมือนทำห้องน้ำมีที่ไหนเหมือนล่ะ
โอ้ ห้องน้ำสะอาดมากเลยท่านผู้ชม
เออ เขาทำห้องน้ำเสร็จเข้าเข้าได้เลยของเราต้องต้องขัดก่อน
โอ้ ห้องเบอร์สองนะ FC ห้องเบอร์สองเด้อ
ของเราต้องขัดก่อน เอ่อ
ห้องเบอร์
อ๋อ
ห้องเบอร์
สอง
มีเบอร์หนึ่ง
สี่ห้องเบอร์
นะคะ
เบอร์สองอีก
สี่
ห้องเบอร์สองนะ FC ห้องเบอร์สอง
เบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่ใสกว่า
เบอร์สองเบอร์สอง
อันนี้อันนี้อันนี้เมื่อวานเมื่อวานไม่เห็นลายเลยเมื่อ
ค่อยยังจำเบอร์ห้องตัวเองไม่ได้
ไม่เห็นไม่รู้
วานเนี่ย
เลย
เรื่องนับเลย
ห้องเบอร์ห้า ห้องเบอร์ห้าเหรอ
แม่ดาห้องเบอร์หกนับเป็นวงกลม
อันนี้ห้องห้องเด็กเนี่ยเมื่อวานเนี่ย
ห้องเด็ก เดี๋ยว
ไม่เห็นลายกระเบื้อง
เดี๋ยว
ก็มาจบที่ห้องเด็กไงเบอร์สี่ห้องเด็ก
เสือ เสือ ห้องเบอร์สองนะห้องเบอร์สองห้องเบอร์สอง
นะ
ฮะ
ดู
ห้องเบอร์สี่ดีที่สุด
ไป ห้องเบอร์สองนะห้องเบอร์สอง
อ๋อห้องเบอร์สอง ห้องเบอร์สอง
ห้องเบอร์หกสะอาด
ห้องเบอร์สี่ดีที่สุด
แล้วเขากินอะไรคอ
กดสี่มา
คอค่อยแห้งมากเลย
เดี๋ยวมันก็ออก
แบบว่ามันแหบเลยนะคอแห้งยังคอแหบ
ใสเลย
ห้องเบอร์สี่ดีที่สุดครับผม
โอ้ใสจริง
เนี่ย
โอ้โห โอ้โไม่มีสะดุดใสมากใสมากใต้องใส่สายยางมาฝากเด้อ
เลย ต้องขอบคุณ FC ที่เอาใส่ยางให้ใช่ไหมน่ะ
ใส่แล้วค่ะ
ก ำลังคิดอยู่ว่ามะนาวเราเจอกระมังแล้วเราเอาแล้วนั่นก็ใส่ทรายเลยทั้งนั้นน่ะ
ใส่ตั้งแต่แรกเริ่มแล้วน่ะใส่ทำยังไงดีนะ FC
โอเค
ตรงนั้นมันเป็นรูเลยทั้งนั้นน่ะ
สุดท้ายก็นี่ค่ะได้ใช้ประโยชน์แล้วนะคะมะนาวนะคะ
มะนาวจากที่ไหน
แต่ละห้องฉีดได้โอ้ออกลุยๆเลยอื้อหือออกชัดเจนมากของพี่แอนน่ะ
นี่มะนาวมาที่หลังบ้านมะนาวอืม เรามองไม่เห็น เออ
น้ำขุ่นมันไหลออกไปเลยอ่ะ
อืม
มันออกแบบชัดเลย
สุดยอดสุดยอด
แต่ละห้อง
โอ้โหออกจริง
ยากยาก
ๆด้วย
ขาว
ขาวจั๊วะเลย
เอี่ยม
เล็บสีขาวมาก
พะเลอ
เล็บ
เล็บใคร
เล็บขาว
ไหน
นี่ ขาวจั่วเลยเล็บอ่ะจากดำๆอ่ะ
โอ้
เขาให้ขัดพื้น
เอาก็ขับอยู่มันจับอยู่
ไอเรานึกว่าแต่อะไรขาว
เขาบอกให้ขัดพื้นขาวมันเล็บขาว
ขาวถึงเล็บเลยเหรอ
ขาวเล็บ
นี่ดูสิพื้น
โอ
ขาวเลยนี่เห็นไหม้
ย
มะนาวก็กัดมื ก็ขาวอยู่แล้วถ้าว่ามะนาวมันล้างมันล้างมือก็ขาวอยู่แล้ว
เออแถมยังมีเล็บอีกก็ได้
ไว้ใส่ปุ๋ยมาแล้วเล็บที่ใส่
เล็บดำๆเลยมาขัดห้องน้ำแล้วเล็บขาวเลย
กลางวันเราไม่ขัดเรามาขัดตอนมืด
โอ้ ขัดห้องน้ำนี่ไม่ใช่ธรรมดาแล้วเนี่ยเออ
นี่แหละมันจะได้ไม่ร้อนป้า ขัดตอนมืดแล้วคักเลย
แล้วก็แล้วก็ขัดแล้วก็
ไปอาบน้
เขาบอก
ไม่ขัดจะไม่ขัดแล้วเรา
ธุรกิจมืดงานมืดนะนี่
ฮะ
งานมืด
ผมมืดนั่งกินข้าวอยู่ตอนเนี้ย
โอทีโอที
เอ้าโมแมน
โอที
งานตอนมืด
เอองานตอนมืด ตอนนี้มืดนั่งกินข้าวรออยู่คนเดียวว่ามากมากอยู่
ำอืม
อ้าปากมากๆอยู่โอ้เนี่ยเขา
นี่
ของของพี่เสือสองรอบแล้วเนี่ย
พ่ออยู่แล้วพ่อ ลุยต่อ
อ่านแล้วเนาะ
รอบแรกรอบทดลอง
ลองน้ำฉีดดูให้หน่อยสายยาง
อืม
ฉีดได้ไหมเขาต่อให้ใช่ไหมน่ะ
สุดยอดสุดยอด
ลองฉีดดูอ๋อ
โอ้ หอม
เอามาฉีดน้ำได้แล้วเหรอ
โอเค ฉีดได้
ต้องต้องปิดอันนี้มัน
ฉีดเลย
มีวาล์วข้างหลังแต่ถ้ามันแรงก็ต้องเปิดวาล์วข้างหลังอะ
มาได้ดู
เราล้างตอนเช้าได้ด้วยนะเนี่ย
ลายเห็นลายทุกคนเห็นลาย
เป็นยังไง
โอ้โห
เห็นไหมมันเอี่ยมแล้วเนี่ย
อ่า
ห้องห้องค่อยแทบจะนอนได้แล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ฮะ
โอ้
จะจะนอนเลยเหรอ
เสือห้องเจ้านอนคอยกลิ้งเลยแล้วกัน
โอ้คือเราเราฉีดดูรู้เลยว่าแบบมันแบบ
เออ นี่ไงก็รู้แล้วว่ามันออกดีมาก
โอ้โหดู
มันเลื่อม
เลยนี่
ดู FC ดู
แล้ว
ขอบคุณสำหรับ
โอ้โห
FC นะที่แนะนำมานะคะ
ไม่อยากจะเชื่อเลย FC
โอเคนะสวย
โอ้โหเรานอน
พอเราขัด.